สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะ มาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือวิธีการวาดหุ่นแฟชั่นผู้ชายนะคะ วันนี้ครูปูจะมาลงรายละเอียดนะคะ ขั้นตอนวิธีการวาด ให้ดูกันนะคะ ทุกคนจะได้ทำได้นะคะอันจากคลิปที่แล้วครูปูได้วาดรูปหุ่นผู้ชายตัวตรงไปนะคะ วันนี้จะมาวาดขั้นตอนให้ดูก่อนนะคะ แต่ละขั้นตอนนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครอยากวาดรูปเก่งนะคะ ก็ช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ ฝึกเส้นนะคะ ฝึกเส้นบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะวาดรูปได้สวยงามนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราลาก หุ่นผู้ชายเนี่ยลักษณะหน้านะคะจะเป็นเหลี่ยมหน่อยนะคะ เวลาเราวาดนะคะ ให้เรา วาดคางเหลี่ยมนะคะ หุ่นผู้ชายนะคะ ลักษณะการแบ่ง สัดส่วนนะคะ ก็เหมือนกับผู้หญิงนั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวครูปูจะวาดครึ่งตัวลงมาก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ คอลงมานะคะ ลากคอลงมา แบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มนะคะ ปุ่มคอ ไหล่จะกว้างกว่าผู้หญิงหน่อยนะคะ ความกว้างใบหน้าวัดลำตัวก็คือช่วงนี้นะคะ ออกไป ไหล่จะกว้างหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ จะเป็น ออกไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นนี้ มีสองเส้นนะคะ แล้วครูก็จะใช้เส้นประ ตรงช่วงไหล่นะคะ นี่ค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ วิธีการแบ่งนะคะ แบ่งสัดส่วนนะคะ ต่อไปก็ขั้นตอนที่สองนะคะ เรามาดูกันค่ะ อย่าลืม ให้เป็น คางเหลี่ยมนะคะ หุ่นผู้ชายนะคะ แบ่งสัดส่วนใบหน้า เหมือนเดิมค่ะ มี โหนกแก้มหน่อยนะคะ หุ่นผู้ชาย จะมีโหนกแก้มตรงนี้นะคะ คอนะคะ ลักษณะคอ แบ่งครึ่ง คอนะคะ ความยาวใบหน้าวัดลำตัวนะคะ ใช้เส้นประตรงนี้นะคะ ครูปูจะวาดแนวแนวเส้นประ อันนี้คือจุดอกนะคะ ส่วนที่ออกมาส่วนนี้นะคะ จาก ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ลากเส้น ยาวมาเลยนะคะ เป็น วงแขนนะคะ วาดวงแขน นะคะ เราก็จะได้ ลำตัวหุ่นนะคะ ขั้นขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สอง นี่นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ วิธีวาดก็ อาจจะใส่ อย่าลืมคางเหลี่ยมนะคะ หุ่นผู้ชายนะคะ คางเหลี่ยม แล้วก็มี โหนกแก้มหน่อยนะคะ ใส่ผมให้หน่อยนึง อืม มองเห็นชัดกันไหมคะ ใส่ผมนะคะ ตอนนี้เราก็มาวาดกล้ามเนื้อกันนะคะ วาดกล้ามเนื้อนะคะ แบ่งเหมือนเดิมนะคะ ช่วงคอนะคะ ลงมา ให้ดูเส้น คือใช้ดินสอทู่ดีกว่านะคะ ครูปูว่า มันจะทำให้เราสามารถ กดน้ำหนักได้อย่างสวยงามนะคะ เวลาเราวาดกล้ามเนื้อเนี่ย ให้เราใช้ดินสอแบบทู่ดีกว่านะคะ ครูปูว่า นะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ออกมาตรง นี้ก็ให้เรากะตำแหน่งนะคะ อกนะคะ เอวนะคะ ตำแหน่งอก ครูปู ใช้เส้นประนะคะ คือกล้ามเนื้ออกเนี่ยค่ะ กล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ จะอยู่ต่ำกว่า เส้นอกจริงนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้มีหนักเบานะคะ เส้นจะได้สวยนะคะ ลากเอวลงมานะคะ ลาก วงแขน นะคะ เราก็จะได้ลักษณะ ลำตัวครึ่งตัวของหุ่นผู้ชายนะคะ เดี๋ยวครูปูจะลากเส้นประนี้ให้ เอาละค่ะ ส่วน ส่วนที่สามนะคะ เราก็จะได้สามส่วนแล้วนะคะ ต่อไปเรามาวาด อีกครึ่งสะโพกนะคะ วาดครึ่งสะโพกนะคะ อย่าลืมคางเหลี่ยมทุกครั้งนะคะ หุ่นผู้ชายนะคะ ใบหน้าผู้ชาย คางเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มี โหนกแก้มหน่อยนะคะ เราอาจจะวาดทรงผมให้เขานะคะ อันนี้เราก็ลากเส้นนะคะ ลากเส้นลงมานะคะ เส้นไหล่นะคะ เส้นอก เส้นเอวนะคะ เส้นสะโพกนะคะ ลาก ลากลงมาเลยนะคะ แบ่งนะคะ แบ่ง ความยาว ขอ ขออภัยค่ะ ความกว้างใบหน้านะคะ ช่วงนี้ก็เป็น ไหล่นะ อาจจะออกมา นิดนึงนะคะ จาก ที่เราแบ่งครึ่ง เอ่อ ความ ความกว้างใบหน้านะคะ ออกมานิดนึง แล้วเราก็ลากเส้นตรงลงมา สองเส้นเลยนะคะ พยายามให้สองข้างเท่ากันนะคะ ครูจะใส่เส้นประ ช่วงที่เป็นโครงล่างนะคะ ช่วงเอว อันนี้เราก็ เป็นช่วงเอวนะคะ อันนี้ ลงมา แบบตรงๆนะคะ หุ่นผู้ชาย ก็แบบตรงๆนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อหน้าอกจะอยู่ต่ำกว่าเส้นอกจริงนะคะ นี้เราก็ใส่ วงแขนเข้าไปนะคะ ช่วงที่เราลากเส้น ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่าค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สี่นะคะ และขั้นตอนที่ห้าเราก็มา ลองถอดแกนกันนะคะ ขั้นตอนที่ห้า ก็คือ เส้นเหลี่ยมนะคะ ไหล่นะคะ ดูแข็งแรงหน่อยนะคะ เส้นอก เส้นเอว แล้วก็สะโพกนะคะ สะโพกตรงลงมานะคะ เราก็จะได้หุ่น ลักษณะนี้นะคะ อืม นี่ก็คือหุ่นผู้ชายครึ่งตัวนะคะ ขั้นตอนวิธีการวาดหุ่นนะคะ หุ่นผู้ชายครึ่งตัวนะคะเอาละค่ะ ต่อไปเรามาวาด action กันนะคะ action หุ่นผู้ชายกันนะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะ วาดให้ดูนะคะ วิธีการวาด action หุ่นผู้ชายกันนะคะ แบบขาชิดขาแยกนะคะ แบ่งเก้าส่วนเหมือนเดิมนะคะ วิธีการวาดหุ่น ผู้ชายนะคะ ใบหน้านะคะ เหลี่ยมนะคะ วาดผมไปเลยก็ได้ทรงผมนะคะ แล้วก็ลาก ลากเส้นลงมานะคะ แบ่งนะคะ คอจะรู้สึกว่าจะแบบ คอ ใหญ่หน่อยนะคะ คือแบบ จะดูแบบเป็น หุ่นโครงร่างผู้ชายเนี่ย คอจะแบบใหญ่กว่าผู้หญิงนะคะ วาดอกนะคะ เส้นอก เส้นเอวนะคะ สะโพก เราวาดแค่ครึ่งตัวไปก่อนก็ได้นะคะ นี่นะคะ ต่ำกว่า เอวจะตันหน่อยนะคะ จะได้ดูเป็น หุ่นผู้ชายหน่อย เอวจะตันนะคะ เก้าส่วนนะคะ วิธีวาดนะคะ พยายามให้ ใช้ดินสอทู่นะคะ จะทำให้เราลากได้เส้นที่สวย แล้วก็ดูแบบหนักแน่นดีนะคะ แขนนะคะ ลักษณะแขน แขนมีกล้ามเนื้อต้นแขนหน่อยค่ะ ใส่ ช่วงนี้นะคะ ลักษณะแขนนะคะ ใส่ซิกแพค อันนี้ก็ลงมา นี่นะคะ ก็เป็น ลักษณะ action ขาแยกของหุ่นผู้ชายนะคะ ครูปูก็วาดให้ดูนะคะ ก็ ลองดูนะคะวิธีการวาดกันนะคะ อืม ก็ ให้ทุกคนลองฝึกวาดดูนะคะ เดี๋ยวครูปูจะเอา action มาให้ ฝึกวาดกันดูอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสามารถวาดกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องครูปูด้วยนะคะ Chutamas Art teach ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ